นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวในการรับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกา 1,800,000 โดสจากนายเจมส์ทีคประธานบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดว่าวันนี้เป็นพิธีอย่างเป็นทางการเพื่อแจ้งให้ประชาชนทราบถึงการส่งมอบวัคซีนแต่ตัววัคซีนจริงทางบริษัทได้ส่งมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานและจะเริ่มกระจายวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆเสริมจากที่ก่อนหน้านี้ได้กระจายไปแล้วดังนั้นที่มีข่าวหลายที่เลื่อนการฉีดวัคซีนเพราะไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนนั้นไม่เป็นความจริงแอสตราเซเนกาที่รับมอบครั้งนี้เป็นการส่งมอบวัคซีนล็อตแรกของอีกหลายๆล็อตที่จะผลิตจากโรงงานในประเทศไทยนับเป็นจุดเริ่มต้นที่วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ทยอยกระจายไปยังจังหวัดต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อฉีดให้กับประชาชนทุกจังหวัดในวงกว้างและไม่เพียงแต่แอสตราเซเนกายังมีวัคซีนซิโนแวคที่ร่วมไปด้วยตามหลักของรัฐบาลที่ให้เผื่อทางออกสำหรับสถานการณ์ไม่คาดฝันไว้เสมอประเทศไทยจึงไม่ได้มีม้าหรือวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนอย.เพียงตัวเดียวปัจจุบันวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนกับอย.แล้วมีทั้งแอสตราเซเนกาซิโนแวคจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและซีโนฟาร์มและจะมีตัวที่ 6 และ 7 ต่อไปหากบริษัทผู้ผลิตมาขึ้นทะเบียนอย.ก็พร้อมช่วยเหลือให้ผ่านได้เร็วแต่ต้องผ่านตามมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยของประชาชน
เราได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามเหตุและผลแล้วก็ความจำเป็นความเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านใดก็ตามที่ยังพูดว่ารัฐบาลไทยเลือกม้าตัวเดียวในการนำวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนก็ขอความกรุณาเปลี่ยนความคิดสมัยเพราะว่ารัฐบาลไทยไม่เคยเลือกม้าตัวเดียวนะครับรัฐบาลไทยมีความพร้อมนะครับที่จะรองรับกับสถานการณ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ด้านนายเจมส์ทีกล่าวว่าขณะนี้บริษัทแอสตราเซเนกามีโรงงานผลิตวัคซีน 25 แห่งทั่วโลกและสามารถผลิตได้อย่างต่อเนื่องยืนยันว่าทางบริษัทจะจัดส่งวัคซีนให้กับรัฐบาลไทยได้ครบตามสัญญาแน่นอนโดยในเดือนนี้จะทยอยส่งให้ครบ 6 ล้านโดสขณะที่นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าการกระจายวัคซีนโควิด -19 ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของสบคที่มีข่าวลือกันว่าเลื่อนการฉีดนั้นอาจเป็นเพราะข่าวออกมาเร็วกว่าวัคซีนที่กำลังทยอยส่งให้เนื่องจากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาวัคซีนที่กระจายไปก่อนกว่า 200,000 โดสทำให้จังหวัดได้เท่ากันในประมาณ 3,600 โดสแต่เมื่อล่าสุดวันนี้อีก 1,800,000 โดสเข้ามาก็จะคำนวณจำนวนและส่งตามไปจึงไม่มีการเลื่อนการฉีดแน่นอนนฤมลอุดมพรรายงาน